คน เรามีเรื่องจะบอกเรามีเรื่องจะบอก
สิ่งสำคัญค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้กับความสำเร็จของ Love Sick คืออะไรรู้ไหมคะ นอกจากจะโด่งดังทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี แล้วต้องบอกว่าตอนนี้ การดาวน์โหลดใน YouTube นะฮะทะลุ เก้า ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วขอปรบมือให้กับ
ปรบมือดังๆค่ะ
ผลงานของพวกเราหน่อย แล้ววันนี้เราจะมีงานฉลองเล็กๆนะฮะโดยผู้กำกับเนี่ยจะมี ของน่ารักนะฮะเอามาร่วมเซอร์ไพรส์บนเวทีด้วยนะฮะอ่าขอเรียนเชิญเลยนะฮะผู้กำกับของเราค่ะคุณหยวนค่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
คุณหยวนดนกนะฮะ
มาเลยค่ะโอ้ย
ให้พี่หยวนพูดหน่อย
อ่ะ
กัปตันให้พี่หยวนพูดหน่อยความสำเร็จของ Love Sick
อาหารค่ะอาหารไปเรื่อยๆอาหารไป
พี่หยวนจะหันทางไหนเอาเลยค่ะเลือกตามสบายเลยค่ะฉันก็ปวดหัวเหมือนกัน
อาหารไป ค่ะ
เอาเลยครับพี่หยวนพูดพูดเลยค่ะความสำเร็จของ Love Sick มาถึงเก้าล้านวิวเยอะมาก
ก็ขอบคุณคนดูทุกคนครับ ขอบคุณครับ
อ่า
หมุนเนี่ยหมุนรอบทิศแล้วก็หมุนรอบทิศค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนก่อนจะตัดเค้กมันมีคำถาม
ะ ค่ะ
ฉากที่ยากที่สุดของผู้กำกับนอกจากกำกับลิงหลายๆตัวมารวมกันแล้วสิ่งที่ยากที่สุดคืออะไร
กำกับยากที่สุด
เนี่ยค่ะ มีซีนไหนฉากไหนไหมฮะ
ฉากไหนที่ยาก
ที่อยากเล่า
ฉากไหนที่ยากที่สุด ก็ยากทุกฉาก
ยากทุกอย่างฉันถามเลยฉาก love scene ยากไหมคะ
เพราะฉาก love scene นะครับ น้องๆเขาถนัดกันอยู่แล้ว
น้องๆถนัด love scene ค่ะ
ไม่ต้องกำกับครับเขาเล่นกันเอง
ไม่ต้องกำกับ เด็กมันเป็นกันหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ว้าย
อยู่ดีๆอยู่หน้ากล้องมันก็จูบกันเลยเหรอ
ไอ้ที่กำกับนี่คือต้องกำกับให้น้องลดลง
กำกับให้จูบเยอะค่ะอาจารย์
ให้ลดลงนะคะ
ใช่
อ่าอย่างนี้ก็ท่านผู้กำกับครับไม่มีใครจะเหมาะสมกับคนที่จะถืออีดาบเค้ก
ไม่เอาหนูไม่เอา
ทำไม
ปุณโน่ตัดเค้กวันแต่งงาน
ตายแล้ว ตายแล้ว
เอายัง ไม่รู้ล่ะ Love Sick เขาไม่มีต่อแต่เป็นปุณโน่ตอนนี้แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วบนเวทีฉัน
โอ้ย อ่าเป็นสักขีพยานหน่อยรับไม่ได้เหรอคะลูกรับไม่ได้เหรอ
มายืนใกล้ๆกันลูกยืนใกล้ๆนี่เป็นการฉลองเก้าล้านใน
เอามาอยู่ใกล้ๆกันเอาเร็วๆเอาหลบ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 
YouTube นะฮะเก้าล้านใน YouTube
มา
อ่า
ตายสงสารลูกสาวจังเลยเหลืออยู่ตรงกระเปียกเดียวข้างในนั้น
นี่ลูกอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวกินไม่หมดอ่ะปนป้อนโน่เสร็จหน่อยลูก
ดูเซ่ดูเซ่ ให้เขาป้อนกันแค่สองคนเหรอ ฮะ
อ่ะ
แม่เดี๋ยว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 ก่อนลูกแม่ถามหน่อยทำไมหนูต้องตัดตรงดอกไม้สีม่วงด้วยล่ะ มัน มันมันเหมือนจะมีมีมีความหมายอะไรเปล่าล่ะ ฮะ นี่เขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนี่ก็อ้าปากรอแล้วเหรอ ว่าเดี๋ยวอ้าย อ้าว อ่า อาป้อนจ้ะโอ้ย ทำไมเป็นคนชอบกินเค้กอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คุณไม่ชอบกินเลย
ต่อไปเงินเงิน
มาแล้ว
เงิน
ค่ะ
เงินจะป้อนใครจ๊ะ
น่าจะพอกันแหละครับ
อ่ะเอาการ์ดมาซะดีๆ
เอามาเอาการ์ดมาแล้ว
ชิ้นนี้จากใจครับ
อ้าว
ต้องครบทุกคนไหมอ่ะ ต้องครบเลยเหรอ
ใช่แล้วออกกัน
อาจารย์ยิ่งศักดิ์แก่แล้วนะยืนนานแล้วนะ
เอาให้เขากินกันได้หมดแบ่งๆกันแล้วกัน
อ่ะเอาการ์ดป้อนลูกเอาการ์ดป้อนบ้างลูกอ่ะ หนูก็ได้ลูกมือ เอาสีชมพูทำไมต้องสีชมพูเลย
ก็ หัวใจสีชมพู
ไอ้ยา
ขอโทษนะคะ ไม่มีใครป้อนลูกสาวฉันเลยหนูอยากกินเค้กใช่ไหมลูก ไม่มีใครป้อนหนูเลยเอา เอาอย่างนี้แล้วกันนะน้องบอย
อะไรครับ เราคุยกันเฉพาะในละครไม่ใช่เหรอ ชีวิตจริงเราไม่เอาไม่ใช่เหรอ
เรื่องจริงอ่ะ
ก็เราพูดถึง Love Sick เราไม่เอาชีวิตจริงไม่ใช่เหรอ
เรื่องจริงมันเรื่องจริง อ้า เอาพูดอะไรหน่อย
ทำไมต้องสีฟ้าล่ะจ๊ะ
หาเงินบอก เมื่อกี้มันเป็นคนพูดเอง
ก็เธอคือฟ้า
ไม่ไหว
อ่ะ
เออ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 
พอแล้วน้องเขาอาย นี่คือเสียงให้ลงลงจากเวทีได้แล้วค่ะ นะคะ
นึกนึกว่าต่อยมวยกันทีหนึ่ง
ลงจากเวทีได้แล้ว
หมดเวลาแล้วเหรอครับ